สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ในเรื่องของการเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรมในชั่วโมงที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่เรา มีตัวอย่างนะครับ เกี่ยวกับการเขียนผังงานหรือว่า flowchart นะครับ เดี๋ยวในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็มา พบกันอีกสัก 2-3 ตัวอย่างนะครับ เพื่อทบทวนความเข้าใจนะครับ แล้วก็ฝึกเขียนแล้วก็ฝึกอ่านไปในตัวนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับของชั่วโมงนี้นะครับ การออกแบบขั้นตอนการบวกเลขนะครับ ถ้าเราต้องการออกแบบโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์นะครับทำงานคล้ายเครื่องคิดเลขโดยบวกเลข 2จำนวน ระหว่าง 10 กับ 20 นะครับ ออกแบบขั้นตอนการทำงานได้ดังนี้นะครับ ก็คือเอา 10 นะครับ แล้วก็ 20 ใช่ไหมครับนำค่า 10 มาบวกกับ 20 แล้วเก็บผลลัพธ์นะครับ จากนั้นแสดงค่าผลลัพธ์คือ 30 นะครับ จากนั้นนะครับ การรับข้อมูลจากหน่วยรับเข้าเช่นแป้นพิมพ์ มาเก็บในเครื่องคอมพิวเตอร์จะต้องสร้างตัวแปรขึ้นมาจากตัวอย่างนี้นะครับ และต้องมีตัวแปร 2 ตัวเพื่อเก็บข้อมูล 2 ค่า โดยการออกแบบขั้นตอนคือ เริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนที่ 1 รับค่า 10 จากทางแป้นพิมพ์นะครับ มาเก็บในตัว x นะครับ 2 รับค่า 20 จากทางแป้นพิมพ์มาเก็บในค่าของตัว y ข้อที่ 3 นะครับนำ x บวกกับ y นะครับ จะมีค่าเท่ากับตัว z นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 สุดท้ายนำค่าผลบวกนะครับ ก็คือตัว z นี่แหละนะครับ มาแสดงออกทางหน้าจอ นั่นก็คือ 30 นะครับ เป็นการจบโปรแกรมนะครับ flowchart ก็สามารถเขียนได้ตาม ด้านขวามือนี้เลยนะครับ เริ่มต้นรับค่า 10 เข้ามา รับค่า 20 เข้ามานำค่า 10 มาบวกกับ 20 นะครับ แล้วก็แสดงผลบวกทางจอภาพแล้วก็จบนะครับ ต่อไปครับตัวอย่างที่ 2 ครับ การออกแบบประมวลผลข้อสอบนะครับ ถ้าต้องการออกแบบอัลกอริทึมสำหรับประมวลผลการสอบ โดยวิชาที่สอบจะมีคะแนนเต็ม 100 คะแนนนะครับ ถ้าทำได้มากกว่าหรือเท่ากับ 50 จะผ่าน ดังนั้นเงื่อนไขของปัญหานี้คือถ้าคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 50 คะแนน ผ่านนะครับ และถ้าคะแนนตั้งแต่ 0 ถึง 49 จะไม่ผ่านนั่นเองนะครับ ปัญหานี้ข้อมูลรับเข้าคือคะแนนนะครับ ส่วนข้อมูลส่งออกคือผลการสอบของเรานะครับ ว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ก็อาจจะเขียนเป็น คำพูดก่อนได้ดังนี้นะครับ1นะครับคือเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นก่อน 1 รับค่าคะแนนนะครับ มาเก็บในตัวค่า x นี่นะครับ ข้อที่ 2 ถ้า x เนี่ยนะครับหรือว่าคะแนนเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ 50 นะครับ ให้ผลสอบเป็นผ่านนะครับ 3 แต่ถ้าค่า x หรือว่าคะแนนที่ เก็บเข้ามาเนี่ยมันน้อยกว่า 50 นะครับ ก็เป็นผลสอบไม่ผ่านนะครับ เมื่อได้ผลแล้วนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็แสดงผลสอบนะครับ แล้วก็จบโปรแกรมนะครับ วิธีการเขียน flowchart นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ โดยการเริ่มต้นนะครับ รับคะแนนก็คือค่า x นะครับ คะแนนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ที่เราใส่เข้ามานะครับ จากนั้นมาเข้าเงื่อนไขครับ ว่าถ้า x เนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ 50 จริงหรือไม่นะครับ ถ้ามากกว่า 50 จริงก็มาทางซ้ายมือนะครับ ก็คือ ผลสอบคือผ่านนะครับ แต่ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับ 50 มันไม่จริงนะครับ ก็ให้ผลมาทางขวามือก็คือ สอบนะครับ ผลสอบก็คือไม่ผ่านนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็มาที่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือแสดงผลสอบนั่นเอง แล้วก็จบโปรแกรมนะครับ ก็อันนี้จะมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีการตัดสินใจนั่นก็คือจริงและไม่จริงนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องค่อยๆคิดไปนะครับ มาถึงตัวอย่างที่ 3 ครับ การคำนวณหาค่าดัชนีมวลกายนะครับ ออกทางหน้าจอตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีสิ่งที่เราต้องพิจารณาเนี่ยอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ข้อมูลส่วนสูงที่ผู้ใช้ป้อนเข้าสู่โปรแกรมนะครับ มีหน่วยเป็นเซนติเมตร จะต้องแปลงหน่วยเซนติเมตรเนี่ยให้เป็นเมตรก่อนนะครับ นั่นก็คือเอาส่วนสูงนะครับ หารด้วย 100 นะครับ ส่วนด้วย 100 ยกตัวอย่างเช่น คนที่สูง 2 เมตรนะครับ ก็คือ 200 เซนติเมตร ส่วนด้วย 100 นะครับ ตรงนี้ค่าก็จะออกมาเป็น 2 นะครับ ต่อไปค่าที่ 2 นะครับ ก็คือ ในการคำนวณนะครับ หาค่าดัชนีมวลกาย มีสูตรในการคำนวณดังนี้นะครับ ก็คือเอาน้ำหนักนะครับ ส่วนด้วยส่วนสูง ยกกำลังสองนะครับ แต่หน่วยเป็นเมตรนะครับ หน่วยเป็นเมตร แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรู้จักดัชนีมวลกายก่อนนะครับ ดัชนีมวลกายนะครับ หรือที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่า BMI นะครับ มันคืออัตราส่วนระหว่างน้ำหนักต่อส่วนสูงนะครับ ที่ใช้บ่งบอกว่าอ้วนหรือผอม ในผู้ใหญ่ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป ความสำคัญของการรู้ค่าดัชนีมวลกายเพื่อดูอัตราเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆนะครับ ถ้าค่าที่คำนวณได้เนี่ยมากหรือน้อยเกินไป เพราะถ้ามีค่ามากก็จะเป็นโรคอ้วนนะครับ ก็เสี่ยงต่อภาวะความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจขาดเลือดนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าผู้ที่ผอมเกินไปเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อต่างๆนะครับ ก็ประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายก็จะลดลงก็ควรรักษาระดับให้เป็นปกติเข้าไว้นะครับ วิธีการออกแบบนะครับ อันนี้ก็เป็น flowchart นะครับ ต่อกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือเป็นส่วนบนนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเป็นส่วนที่ต่อลงมานะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับ รับค่าว่าน้ำหนักเนี่ยของคุณเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ป้อนค่าเป็นน้ำหนักลงไปนะครับ จากนั้นให้รับค่าน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ รับค่าอีกว่าส่วนสูงเนี่ยเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็รับค่าส่วนสูงเข้ามานะครับ หน่วยเป็นเซนติเมตร แล้วก็นำมาเข้าสูตรนะครับ ก็คือส่วนสูงนะครับ เป็นเมตรนะครับ ก็จะเท่ากับส่วนสูงเนี่ยนะครับ หารด้วย 100นะครับ ก็จะกลายเป็นเมตรนะครับ ต่อไปก็เอามา พอได้ตัวเลขแล้วนะครับ ก็จะมาเข้าที่สูตรของการหาค่า BMI หรือว่าดัชนีมวลกายนะครับ BMI เท่ากับน้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรนะครับ คูณด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตร นั่นก็คือส่วนสูงยกกำลังสองนะครับ ต่อมาก็จะได้ผลแล้วนะครับว่าค่า BMI เนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าค่าที่ได้มาเนี่ยมันน้อยกว่า 18.5 นะครับ น้อยกว่า 18.5 ใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะครับคำตอบก็คือน้ำหนักจะต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ แต่ถ้า ไม่น้อยกว่า 18.5 นะครับคำตอบคือไม่ใช่ก็ลงมาเงื่อนไขที่ 2 ครับ ว่า BMI มากกว่าหรือเท่ากับ 18.5 แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ 22.9 นะครับ ถ้าคำตอบเป็นใช่ ก็ให้ แสดงผลว่าน้ำหนักเนี่ยสมส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นค่า BMI ที่เหมาะสมก็จะอยู่ที่ 18 มากกว่า 18 มากกว่าหรือเท่ากับ 18.5 แล้วก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 22.9 นั่นเองนะครับ ต่อมาถ้าคำตอบเป็นไม่ใช่นั่นก็คือคำตอบที่ไอ้ค่า BMI เนี่ยมันเกิน 22.9 นะครับ นั่นก็คือ 23 จนถึง 24.9 นะครับ ก็ให้แสดงเป็นน้ำหนักเกินนะครับ แต่ถ้ายังมากกว่า 24.9 นั่นก็คือ 25 นะครับ 25 ถึง 29.9 นะครับ ก็แสดงว่าเป็นโรคอ้วนนะครับ ถ้าใช่เป็นโรคอ้วน แต่ถ้ายังมากกว่า 29.9 นะครับ ก็ แสดงให้แสดงผลว่าเป็นโรคอ้วนที่อันตรายแล้วนะครับ จากนั้นทุกอย่างก็ลงมาที่จุดเชื่อมต่อ แล้วก็เป็นการสิ้นสุดโปรแกรมนะครับ ว่าเราได้แสดงผลค่าของดัชนีมวลกายไปหมดแล้วนะครับ ตัวอย่างใบงานที่ 4 นะครับ เรื่องการเขียนผังงานนะครับ คราวนี้เนี่ยเขามีคำอธิบายการทำงานของโปรแกรมมาให้นะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนเป็น flowchart นะครับ1นะครับ เริ่มต้น 2 โปรแกรมรับค่าตัวเลขจำนวนที่ 1 ข้อที่ 3 โปรแกรมรับค่าตัวเลขจำนวนที่ 2 4 ตรวจสอบว่าตัวเลขที่รับมาทั้ง 2จำนวนเนี่ยเป็นตัวเลข 2 หลักหรือไม่ 5 ถ้าไม่เป็นตัวเลข 2 หลักโปรแกรมจะแสดงว่าป้อนตัวเลข 2 หลักขึ้นไป แล้วให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลขใหม่นะครับ จากอันนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีการเขียน flowchart แบบเงื่อนไขลงไป 1 ตัวแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีการตรวจสอบนะครับเห็นไหม ข้อที่ 6 นะครับ ถ้าตัวเลข 2 หลักนะครับ โปรแกรมจะคำนวณผลลัพธ์และแสดงผลออกทางหน้าจอนะครับ แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ เขียน flowchart ได้คร่าวๆดังนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ มีจุดเชื่อมต่อเอาไว้ก่อนเพื่อ อาจจะต้องกลับมาป้อนค่าตัวเลขใหม่นะครับ โปรแกรมรับค่าจำนวนที่1นะครับ รับค่านะครับ โปรแกรมรับค่าจำนวนที่2นะครับ นะมาถึงการตัดสินใจนะครับ เป็นตัวเลข2หลักหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ให้ย้อนกลับขึ้นไปขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือรับค่าตัวเลขใหม่นะครับ จำนวนที่1และจำนวนที่2นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเลข2หลักแล้วเป็นใช่นะครับ ก็ให้ ลงมาเป็นผลลัพธ์เท่ากับจำนวนที่1นะครับ คูณกับจำนวนที่2นะครับ จากนั้นก็ให้แสดงผลลัพธ์แล้วก็สิ้นสุดโปรแกรมครับ เห็นไหมครับ ก็อาจจะซับซ้อนนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่น่าจะเข้าใจยากนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรมนะครับ ครั้งที่ 3 ก็เนื้อหาจะมีความยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ย ตั้งใจนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาตรงไหนนะครับ สามารถทักไลน์เข้ามาหรือว่าโทรศัพท์มาหาคุณครูได้โดยตรงเลยนะครับ เพื่อสอบถามพูดคุยได้ทุกเวลาเลยนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ครูขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ